สวัสดีครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วครับ ทิ้งผิวไฟขัดกระจกนะครับ ตรงผิวนี้ก็ขัดนะครับ สะท้อนเงาวิบนะครับ เวลาขัดแล้วมันก็จะทำให้พวกยางไม้ขี้ไม้ไม่ค่อยติดนะครับ เราก็จะใช้มีดได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ เปิดคมหวานครับ ดูคมนะครับ นี่นะครับ หินเล็กๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทำงานหนักครับ 11 นิ้วนะครับ ตานะครับ นะครับ ฟันสุดแรงนะครับ นี่นะครับ กินเนื้อไม้ดีนะครับนี่ ไม่เด้งนะครับสับติดเลยนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของการขัดกระจกนะครับ มันทำให้เวลาเราใช้แล้ว ใบมีดจะไม่ค่อยเลอะ ใช้ทำกับข้าวใช้ทำอะไรก็ จะรู้สึกสะอาดนะ ทดสอบการรักษาคมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คมลื่นๆนะครับ จัดให้เป็นพิเศษเลยเล่มนี้นะครับ สนใจจัดไปครับ ขอบคุณครับ